ในห้วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั่วโลกจับตามอง ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่น่าตกใจคือการที่จีนกำลังเข้ามาประชิดไทยมากขึ้น ทั้งในมิติการทหารเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานโดยมีลาวและกัมพูชาซึ่งถือเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดไทยพร้อมเปิดแนวรบใหม่ ที่อาจเปลี่ยนสมดุลภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล จีนได้ลงทุนอย่างมหาศาลในโครงการรถไฟความเร็วสูงที่พาดผ่านลาวเชื่อมถึงชายแดนไทย หากมองผิวเผินอาจเป็นเพียงโครงการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์นี่คือการสร้างเส้นทางโลจิสติกส์และโครงข่ายที่ทำให้จีนสามารถเคลื่อนกำลังคนและกำลังทหารได้อย่างรวดเร็วในอนาคต ลาวในฐานะพันธมิตรที่พึ่งพาจีนอย่างมากด้านเงินทุนและโครงสร้างพื้นฐานกำลังกลายเป็นฐานปฏิบัติการสำคัญที่จีนสามารถใช้เป็นสะพานเข้ามาสู่ภูมิภาคอินโดจีน ในขณะเดียวกันกัมพูชาเองก็มีท่าทีที่ชัดเจนไม่แพ้กัน จีนได้เข้าไปพัฒนาและขยายฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชา โดยแม้รัฐบาลกัมพูชาจะยืนยันว่าเป็นเพียงการพัฒนาท่าเรือเชิงพาณิชย์ แต่รายงานจากหลายฝ่ายระบุว่ามีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารที่สามารถรองรับกองทัพเรือจีนได้ หากเป็นจริงนี่จะหมายถึงการที่จีนมีฐานทัพติดกับอ่าวไทยโดยตรง ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับเส้นทางเดินเรือและการค้า เมื่อมองจากสายตาของไทยการที่ลาวและกัมพูชาพร้อมใจกันเปิดประตูให้จีนเข้ามาลึกขนาดนี้ คือการสร้างแรงกดดันมหาศาลจีนไม่เพียงแค่ประชิดชายแดนด้านเหนือผ่านลาว แต่ยังมีอำนาจทางทะเลที่กดดันจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ผ่านกัมพูชา หากรวมเข้ากับอิทธิพลทางเศรษฐกิจที่จีนมีต่อไทย เช่นการลงทุนการท่องเที่ยวและการค้าไทยจึงกำลังเผชิญแรงบีบจากทุกทิศทาง ความเคลื่อนไหวเช่นนี้ทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่า ไทยจะรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างไร เพราะในอีกด้านหนึ่งไทยยังคงมีพันธมิตรเก่าอย่างสหรัฐอเมริกาที่พยายามดึงไทยให้อยู่ในค่ายตะวันตก การที่จีนรุกคืบเข้ามาใกล้ขนาดนี้ อาจทำให้ไทยต้องเลือกข้างอย่างเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่น่าจับตามองคือไทยเองก็ไม่ใช่ประเทศที่เล็กหรืออ่อนแอ กองทัพไทยยังคงมีศักยภาพเพียงพอที่จะปกป้องอธิปไตย และไทยมีข้อได้เปรียบเชิงภูมิศาสตร์ที่อยู่ตรงกลางภูมิภาค สามารถใช้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอำนาจตะวันออกและตะวันตก แต่ความได้เปรียบนี้จะกลายเป็นความเสี่ยงทันที หากไทยไม่สามารถรักษาความเป็นกลางได้ นอกจากเรื่องการทหารแล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมก็ไม่อาจมองข้าม การที่จีนเข้ามามีบทบาทมากในลาวและกัมพูชา ทำให้แรงงานการค้าและการลงทุนในภูมิภาคนี้ผูกโยงกับจีนอย่างเข้มข้น ไทยอาจเผชิญการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น รวมทั้งการถูกจำกัดเสรีภาพทางเศรษฐกิจหากจีนสามารถควบคุมเส้นทางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคได้ นักวิเคราะห์บางรายถึงกับเตือนว่า หากสถานการณ์ดำเนินต่อไปไทยอาจถูกล้อมกรอบเชิงยุทธศาสตร์ โดยจีนผ่านการใช้ลาวและกัมพูชาเป็นฐาน การที่ทั้งสองประเทศเล็กแต่มีบทบาทเช่นนี้ทำให้จีนไม่ต้องปะทะโดยตรงกับไทย แต่สามารถสร้างแรงกดดันได้อย่างต่อเนื่อง ในอีกแง่หนึ่งบางคนมองว่านี่คือโอกาสที่ไทยสามารถใช้ในการต่อรอง หากไทยรู้จักรักษาสมดุลและใช้จุดแข็งของตัวเอง ไทยสามารถกลายเป็นศูนย์กลางที่จีนและสหรัฐอเมริกา ต่างต้องเข้ามาลงทุนและสร้างความสัมพันธ์ นั่นหมายถึงประโยชน์มหาศาลที่ไทยจะได้รับ แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเด็ดขาดและวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์ที่โลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอน สงครามทางเศรษฐกิจและการแข่งขันด้านอาวุธกำลังร้อนแรง ไทยกำลังยืนอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย จีนกำลังประชิดไทยถูกบีบจากเพื่อนบ้านลาวและกัมพูชากำลังเปิดแนวรบใหม่ที่อาจเปลี่ยนภูมิทัศน์ภูมิภาคนี้อย่างสิ้นเชิง คำถามคือไทยจะยืนหยัดและตอบสนองต่อความท้าทายนี้อย่างไร เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่เพียงแต่เป็นประเด็นการเมืองระหว่างประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงความมั่นคงและอนาคตของประชาชนไทยทุกคน โลกกำลังจับตาดูว่าประเทศไทยจะเลือกเส้นทางใดและจะสามารถรักษาเอกราชอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติท่ามกลางแรงกดดันที่ถาโถมจากมหาอำนาจได้หรือไม่ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือไทยไม่อาจเพิกเฉยต่อการเคลื่อนไหวของจีน ลาวและกัมพูชาที่กำลังเปลี่ยนสมการภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเงียบเชียบแต่ทรงพลัง